สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ
นี่ครับ
ข่อยสิพามาเบิ่งผัวข่อยว่ามีเวียกมีงานเบิ่งเด้อฝนตก
นี่ครับก็มาอีกแล้ว
น้าเสริม
ทำอะไร
วิดีโอเราเราถ่ายเอาหมด
วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ฮะดูครับดูครับเอาขึ้นมาอีกแล้วไข่
เออ น้าเสริม
ไข่แล้ว
ไอ้ถ่ายเอาหมดนะ
มดตัวใหญ่
วิดีโอวิดีโอของน้าเสริม
โอ้ไข่ไข่ลูกก็เริ่มเลยฮะไปแล้ว
ฝนตก ฝนตกนะคะนี่
ไปแล้วโอ้โหเอาไปแล้วครับนี่ แทบจะไม่ไหวฮะไข่ฟองใหญ่มาก
อยู่บ้านฝนตก
ผมไม่รู้มันจะเอาไปทำยังไงกินครับ
อ๋อก็จะแม่นคักจะแม่นแน่เนาะ
ดูครับ
นั่นน่ะ
มันก็วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ครับ
ยุงก็กัดบาดนี่
ดูครับ ดูครับดู วิ่งวิ่งลงไปเอาไข่อีกแล้ว มันจะเอาไข่ไปออมบ่
โอ้ย ข่อยก็โลด อันข้อยก็เลยว่าแม่นผัวข่อยเฮ็ดหยังโลด
ไข่ฟองใหญ่มากนะฮะดูครับ ไม่รู้ไข่มดไข่มดนะไข่มดเหมือนกันเนี่ย นี่ขึ้นมาอีกแล้วลูกเล็กแล้ว
มาเฮ็ดหยังล่ะเฒ่า
อ่าทายเอามดมันต่อสู้กัน มันเอา มันเอาไข่มดไป ไปแกงไปอ่อม
อ่าเบิ่งบ่ต่อสู้กัน
แมน มันก็เอาไข่ ไข่มดชนิดอื่นไป ไปแกงไปอ่อมแล้วมันจะได้ เนี่ย
เป็นเป็นคลิปสัตว์โลกน่ารู้ได้ไหม
เห็นไหมมาเอาไข่ไปแล้วฟองใหญ่มากนะไปแล้วครับ แทบจะไม่ทันนะแทบจะไม่ไหวนี่ เอาไข่ไข่ฟองใหญ่มากไปแล้ววิ่งไปแล้ว แทบไม่ไหวนะ มันเอาไปอ่อมหรือเปล่าหรือไม่รู้
<laughs>
ฟองใหญ่ใหญ่กว่าตัวมันอีกไข่ นะมาดูมาดูไหม
ใส่ล่ะ
ดู ไม่รู้มันเอาไปอะไรนะ เอาไปกินหรือไม่เอา มันต้องทำให้สุกก่อนเด้อเดี๋ยวเป็นพยาธิเด้อ
ขึ้นมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วไปแล้วฮะ
เจ้าเจ้าบอกมดว่าจั่งใดเกาะ
เอาให้ทำทำให้สุกก่อนเด้อเดี๋ยวเป็นพยาธิ
อ๋อ <laughs>
อ่า โอ้ตัวแดงๆลงไปแล้วไม่รู้ตัวอะไร มดอะไรนะลงรูมาแล้วใส่เจ้าของมันมั้ง ดูคอยดูนะมันจะต่อสู้กันไหม ตัวสีแดงนะลงเมื่อกี้นี้
ฮะ
ตัวสีแดงลงไปเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวลงไปแล้ว เอาแล้ว
โอ้
ลงไปอีกแล้วนะ ตัวนี้ขึ้นมา
มันจะได้ไข่ขึ้นมาไหม
คอยดูแล้ว เพราะว่ามีไม่รู้
มันต่อสู้กันอยู่ในรูใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้บ้านตัวไหนนะรูตัวนี้
โอ้โหโหโหเยอะเลย
เอาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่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 ตัวแดงๆนะเอาละเอานี่ไง
โอ้
มาใส่
อะไร
มดอะไรเนี่ย ตัวสีแดงนี่ไหม โอ้ตายแน่ๆน่าน่าจะเป็นเจ้าของไข่เนี่ย
โอ้น่าจะเป็นเจ้าของไข่
ใช่ ตัวสีแดงเนี่ย แต่ไอ้พวกตัวดำนี่มาแย่งเอาไง นี่เอาเอาไข่แล้วมาขโมยเอาไข่มาปล้นเอานะ มันมาปล้นเอาไข่มด
อ่า <chuckles>
เพื่อจะไปแกงอ่อมนะ สำหรับคลิปนี้ของน้าเสริมก็ขอจบเพียงเท่านี้ ต้องไปติดตามคลิปของน้าต่ายนะว่ามันจะเอาไปอ่อมหรือไปก้อยไปลาบนะไข่มด สำหรับคลิปของน้าเสริมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ก็จะมาจบไวแท้ของข้อยเราก็ได้สี่นาทีหนึ่ง
นะมาถ่ายก่อนนะ
เอาเอาเว้า
คอย คอยก็ให้เสียเอาไปแกงหรือไปอ้อมมันนี่
อ๋อเอาเอาเว้าให้ข้อยแหน่ให้มันจบพอแปดนาทีแหน่
ใช่ เบายังบูจักยังเบาเนาะ
พู้นน่ะเพิ่นได้คลิปหมดเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็อัปโหลดว่าซั้น
ไปค่อย อัพโหลดแล้วอัพโหลดแล้วเนาะ
<laughs>
ให้ให้คนชาวเมืองกรุงดูละ ก็เขาอาจจะไม่เคยเห็น มดตัวใหญ่มากน่ากลัวนะ
อ๋อ <laughs>
ไข่ของมันใหญ่มาก
อ๋อ มันเด้ ขาไกวแหนง ขาไกวแหนง ฝนตกบ่ได้ไปกรีดยาง <chuckles>
อืม มาดูการต่อสู้ต่อสู้ ศึก
<laughs>
ชิงไข่
<laughs> ชื่อคลิปเพิ่นว่า
มาดูการต่อสู้ ศึกชิงไข่
<chuckles>
เรียบร้อย
<laughs> อัปโหลดเรียบร้อย
เรียบร้อยห้องไข่
<laughs>
ให้เขาเบิงศึกชิงไข่
อ๋
ไม่รู้มันจะเอาไปแกงหรือไปออกนะ
อ พากย์ให้แหน่จัก เราก็ได้ห้านาที อัป อัปโหลดไว้หั้นล่ะของเจ้า
โอ้ยมันมือ ใช่นี่แหละนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เจ้าเจ้าต้องไปติดตามว่ามันเอาไป ทำมันยังไงกินนะ
อ๋อ
มันจะเอาไปอ่อมหรือไปแกงเด้อ
อ๋อ ต้องเอาไปติด ต้องไปติดตาม
ใช่ นี่มันเอามันเอา ซาก ซากมดตัวไหนวะ ไป ใช่เจ้าของเจ้าของรูหรือเปล่า
อ๋อ
ยังไงยังไงยังไงก็ใช่
ใช่ไหม
เห็นไหมเห็นไหมซูมดู
อืม
เจ้าของรูมันไหม ไอ้พวกตัวดำมันอัดอยู่นะ
น่าจะใช่นะ ตัวตัวสีแดงๆ
อืม มันศึกชิงไข่ไง
ศึกชิงไข่น่าจะเป็นไข่ของตัวแดงนะ
ใช่ แต่ไม่สู้มดตัวดำไงไม่ขาดเลย
ใช่มดตัวดำมันเยอะ มันมันหลายตัว
ขาดเลย กัดขาดเลยนะ
เอาผักอันนี้
กัดขาดเลยเออมันมือข่อยมันมือ ยังไง ให้ให้ให้ข่อยให้ข่อยเห็นยังเนี่ย ไหน ดูครับ ดูของมัน นะขึ้นมาอีกแล้วนะนี่นี่ไข่มัน เดี๋ยวมันก็ลงไปอีกแล้วนะลงไปเอาแล้ว
อืมหยิบแล้วให้มันหยิบแล้ว
ลงไปอีกแล้วนี่
โอ้
น่าน่ามันน่าจะทะลุกันหรือเปล่าไม่รู้เนาะ นี่ไงเอาเอาตัวมดสีแดงออกมาเลยตัวนี้ นี่ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ตูดไปพอตูดหัวไปพอหัวแล้วนะ พอมันต่อสู้กัน แต่ไอ้ตัวสีแดงกัดไม่ปล่อยนะกัดไอ้ตัวสีดำมันก็ ถึงแม้ตัวมันจะตายแต่มันก็ไม่
ไม่ทิ้งลูกมันเนาะ
ไม่ปล่อยเลยนะ
ไม่ปล่อย
ก็กัดนั่น ขาของมันยังตีงอยู่นะ
อืม
ตัวขาด
มันอาหารหรือว่าไข่มัน
ไข่ไข่ ดูครับ เออขึ้นมา มาดูตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับรูมัน น่าจะเป็นรูตัวสีแดงนี่คาบไข่ขึ้นมาอีกแล้ว
โอ้โฮ
นี่ขึ้นมาอีกแล้ว นี่ นี่นี่
โอ
นี่นี่เออไข่ใหญ่เลย
้
เอาไปเลยฮะ เอาไปทำให้มันสุกก่อนเด้อสู เป็นพยาธิเด้อ อ่านี่นี่นี่ไปแล้วนี่ ไข่เล็กนะตัวนี้มันเป็นไข่ฟองเขา
อืม
แต่มันติดกันนะ
อืม โอ
นี่ไข่ใหญ่นี่ไป้แล้ว
เอาไปเฮ็ดให้มันสุกก่อนเด้อ
ใหญ่กว่าตัวมันอีกนะ ไข่นะ มีหน้ามันถึงมาปล้นเอา
<laughs>
ไข่ใหญ่นี่เอง เอาไปแต่ละลูกแต่ละฟองคงจะกินได้หลายวันมันว่า นั่นไปแล้วนะเอาขึ้นมาอีกแล้วอ่ะไปคาบตัวอะไรวะ ดำดำ นี่ไง
ป่นเอาเทิงอาหารพร้อม
อาหารก็ปล้นเอานะหรือจะเป็นขี้มด รังนั้น
นะ
มันก็คาบขึ้นมานะคาบขึ้นมา มันก็ยืนจังก้าไม่ไม่ไปไหนเลยยืนจังก้าอยู่นั่นแหละคุมอยู่ กูมีอาหารไว้กูมีอาหารไว้มึงกู <laughs> อ่ะ เหนื่อยปวดแขนแล้ว น่าจะถ่ายเอารูปมาแล้ว
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
ยังมันก็วิ่งเข้าวิ่งออกนั่นแหละ
อ๋อ
นั่นน่ะมันขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้น้าต่ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ วันฝนตกค่ะ วันสบายสบาย วันฝนตกไม่ได้ทำงาน ไม่ได้กรีดยางค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย